โอเค น้องชายผมนะมันส่งลิงก์มาให้ดูนะครับว่ามีคนปล่อยมุกอยู่ ในโซเชียลนะครับว่า อะไรนะ จัดทัวร์ จัดทริปนั่งรถไปไหว้เจ้าแก้ชง นะความหมายก็คือ รวมคนซวยอยู่รถคนเดียวกันมันจะรอดไหมวะเนี่ยนะครับประมาณนี้เขาส่งมาให้ฮาฮานะครับ หลักการในแบบนี้คือเขาไปแก้ชงเขาไม่ได้ไปทัวร์นรก ข้อนี้แม่งยิ่งอ่านยิ่งขำนะครับอย่าไปกลัวนะครับ การแก้เนี่ยมันมีวิธีแก้ได้แต่ไม่ใช่ไปไหว้เจ้าแล้วทำการเลียวนะ คนที่ไปไหว้เจ้าแล้วทำการเลียวสะเดาะเคราะห์อันนั้นน่ะมันเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีแต่ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมีวิธีแก้แบบอื่นบางคนตัว ป้อหยี่ซี่เถียวไปชงตัวส้อยอุ่งตัวอุ่งนะครับเกิดเรื่อง10 ปี20 ปี30 ปีตัวนั้นต้องแก้อยู่แล้วนะครับบางคน อายุใกล้เกษียณแต่ตำแหน่งไม่เลื่อนก็มีการชงถูกตัวเดือนเกิดวิธีแก้ก็ต้องแก้ ด้วยระบบฮวงจุ้ย ไม่ว่าจะเป็นทำแซกีหรือเจ้าอุ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นก็คือการแก้ที่ถูกต้องแต่การแก้ที่ถูกต้องนั้นเนี่ยคนแก้ต้องแก้เป็นนะครับไม่ใช่ซีซัวแก้เอาแต่เงิน ฝังแม่งเวลาเดียวกัน7 ซีฝังที10 กว่าหลุม ไม่รู้ว่าดวงใครเป็นดวงใครต้องมาวิเคราะห์ให้แน่นอนที่ทราบเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองเคยถูก เหมือนกับถูกต้มขอเลิกเพื่อเอาไปเปิดตัวแซกีที่คนอื่นเขาทำผิดไม่ใช่หน้าที่ผมนะครับพูดทีไรก็รู้สึกว่าคุณยังติดค้างผมอยู่นะครับ